ก็ปิดเอา
อันนี้เหล็ก
อะไร
รู้เขาว่าไอ้ตรงนี้เขาปิดเอาไม่ใช่บ่
อืม
เห็นดูในนั้น
ที่พี่ เออในช่อง ทีนี้เขาไม่พอใจไง เขาว่าโอ้รถเขาทำหมดไม่ใช่นิดเราพูดเบา
คือถ้า
ก็มันเป็นแบบงานแท้ที่เขาแบบเขาเคลือบแล้วก็เคลือบขัดที่เป็นเหมือนประตูเหล็กมันไม่ใช่กระดาษ
เนี่ยครับอันนี้
เป็นไฟเบอร์นะ
อันนี้เป็นฟิล์มก็เป็นฟิล์มบาง
นั่นแหละอันนี้ก็เป็นเหมือนฟิล์มเขามาติดแล้วเขาก็เคลือบแก้วไง
ฟิล์มอะไรเหมือนว่าอันนี้ก็ปิดเอาเขาว่าเนี่ยในชุดเขานั่น
นั่นแหละเจ้าของรถโทรมาเลย
ก็เป็นงานเทถูกแล้วถ้
พากันดูรถเป็นไหม
แข็ง
าจะเป็นเหมือนรถเซเต้เห็นไหม
อืม
รถเซเต้นั้นปิดเอา
เขาว่าดูรถไม่เป็นแล้วตำหนิรถเขาไปเยอะเขาว่าเสียหายเขาทำหมดมาไม่ใช่ หนูขนาดหนูเป็นคนซื้อหนูยังไม่เคยติรถเขาเลย
จะไปติทำไม
ก็อยากได้ก็เอาเลยอะแต่เอามาปุ๊บก็อันนี้
ไม่ต้องติ
อันนี้ติไม่ได้แล้วดูติโลก่อน
ที่ขนาดไหน
ดูยาง
ต้องให้คนดูรถเป็นน่ะ
อย่า หันมาทางนี้เอ้ยอยากอะไรอย่างนี้
เฮ้ย ไม่อันนี้ยางเริ่มได้ผมบอกเขาบอกว่ามียางผมเอายางแบบนั้นให้ดูว่ามีเขาบอก
อืม
แต่ที่ไหนได้เบอร์มันมีแต่ลายมันคนละลายกลับมาอีกทีเฮ้ยลายมันเป็นลายอะไรแบบนี้วะเอาไม่เป็นไรเราก็ใส่ไปก่อนครับ
ถือว่าคุ้มไหม500,000
คุ้ม
คุ้มคันนี้
มาก
ถึงจะเป็น550,000มันก็คุ้มคันนี้นะครับผม
ไม่ให้มันเป็นรถสูง โป่ง
คนแต่งเขารู้กันอยู่นะครับประตู
โป่งอย่างเงี้ย
ไม่มัน
ถึงจะไม่ได้เป็นมอนซ่าแต่เป็นงานหุ้มเทนะครับ
ไอ้มือหูเน็บก็ได้ตามไปดูหูเน็บแต่ถ้าหูเน็บย้ายมันจะเป็นตัวสูง
อันนี้ลายสองเนาะ
ถ้าหูเน็บอยู่เหมือนเดิม
อันนี้
ได้สอง
อืม
ลายสองเนาะ อันนี้งานหุ้มจะเป็นลายสองนะครับ ถ้าเป็นคันแดงของผมจะเป็นลาย
RF1 จะเป็นลายใหญ่
F1 เป็นลายใหญ่
ใช่ๆก็
อันนี้งานเทครับผม
ภาษีไม่ได้ว้าวด้วย
บางคนมันมีคนติด้วยมีคนไม่ติด้วยแล้วแต่คนดูรถ
นี่ครับดูแต่ยางก็รู้ครับยางตัวนี้ยางเพลงอยู่แล้วนะครับ
ธรรมดาเลย
นี่ยางถูกแบบนี้
<laughs> พี่อนุบอกเลยอันนั้นอ่ะของแพงอันนี้ของถูก
นะครับ
อุ้ย ไอ้กลัวมีนม
ก็ดูแค่ชุดหน้านะคะชุดหน้า
อะไร
ปั๊มอะไร 40,000 กว่าแล้วค่ะ
ไอ้กลัวมีนมนมโคตรใหญ่เลย
เย้
ไม่ใส่หรอ
จริง
นะครับ
น่าจะกล้องหลังเลย
อืม
อันนี้กล้องใช้ได้ไหม
ได้
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
ได้ทุกจุด
ก็ถือว่าคุ้มน่าจะเป็นเกือบเหมือนเป็นตัวท็อปนะตัวนี้
เขาแปลงให้หมดเลยด้านในก็แปลง
อ๋อก็แปลงมันเป็น
อันนี้บางทีไปแปลงกับตัวทุ่ม
มันเป็นรุ่นเหมือนคันแดงอะ แต่มันเป็น ตัวสูง
คันนี้น่าจะเป็นตัวเตี้ยแล้วตีโป่งหรือเปล่า
ตัวสูง
แต่เขาใส่ชุดหลังหมดเลยใส่ชุดนี้ไงมันไรคิวเห็นไหม
ยกใส่ไหม
อูช่างอบอ่ะนั่นแหละ
ยกใส่
ใช่
ที่ใส่ในชุดเลยไอ้สีขาวไฟคิวไหม
อ๋อครับ เพราะแต่ก่อนมันจะเป็นล้อบางคนเขาชอบยื่นนะครับแต่สเปคตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆยีราฟแคระมันก็สวยนะครับผม เนี่ยมัน แต่ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นรถตัวสูงหรือตัวเตี้ยมาแต่ตัวนี้ก็สวยคือบางคนกลัวล้อมันดูยื่นมากเขาก็ทำแบบตีโป่งนะครับแล้วแต่คนชอบ บางทีจะเป็นตัวสูงแล้วมาโหลดต่ำให้เป็นแบบว่า หุ้มล้อนะครับหรือไม่บางทีเป็นตัวเตี้ย ใช้ชุดพวก ตัวกระบะตัวโครงพวก ตัวซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นตัวสูงนะครับผม
อยากชนวัวใช่ไหมแต่ก่อนอันนี้บอก
เออ ชนวัว
อยากกินซอยจุ
อยากกินก่อนซื้อ
<laughs> นะครับ
ทำมานี่ดีแล้ว
ถ้
คุณวัวน่ะไม่งั้นได้สวยขนาดนี้ไม่งั้นก็ขี่อย่างนั้นแหละอันนี้
าไปเทียบกับคันแดงของผมนะครับคันแดงของผมมัน400,000 490,000
ใส่ มุกใส่ข้อ
490,000แต่ผมไม่ได้ท้าย
เทรนมาใหม่
คือรถมันได้สีแดงล้วนหมดอะได้แค่ฝากระโปรงคาร์บอนแค่นั้นนะครับ นอกนั้นผมเอามาใส่เอง <laughs> นอกนั้นผมเอามาใส่เองใส่ ก็หมดตอนนั้นเราแต่งประมาณหมด70,000 เนาะ
ใส่มาท้าย 70,000เกือบแสน
70,000ก็ตกไปถ้าน้องได้มาสภาพนี้ก็ถือว่าคุ้มครับดู นะครับดูเบรกหน้านะครับ แค่นี้ก็กินขาดแล้วนะครับผม กับล้อถ้าเทียบไปนะครับเพราะยางตัวนี้น่ะมันจะแพงกว่าของผมมันจะเป็นหน้าเขาเรียกว่าหน้ากว้างมันจะเป็นยางเบอร์อะไรนะ
เบอร์กระมอด
เราจำเบอร์ไม่ค่อยได้เราอาศัยดูเบอร์เอา 295/35เนี่ยมันจะเป็นยางหน้ากว้างนะครับ แล้วยางมันจะเต็มแม็กดีนะครับ
ผมก็เต็มตัว
ของผมก็เต็ม แต่เต็มตรงปีก <laughs> ข้างๆไม่เต็มเลย <laughs> สไตล์ยีราฟแคระนะครับคันนี้
ไม่อยากโชว์ห้องเครื่องคันนี้สุด
นะครับ
ไม่อยากจะโชว์ห้องเครื่องว่ะ
นี่คันนี้ก็เป็นรถวิ่งอะไร เดี๋ยวไปเปลี่ยนยางใหม่ครับแม็กตอนนี้ขอซื้อแม็กเขาได้แล้ว แม็กของเทขอซื้อซังฟิว
เยอะ อย่าอันนี้หมก
หน่อยที่ใส่หัวตอนเดียวอ่ะ
ปกติ
หน่อย 6,500
ทำสีเขียว
น้ำทั้ง
พี่อาร์ตน่าจะทำเขียวเข้มตัวนั้นนะที่เคยส่งให้ดูกันน่ะ
ไม่มีบุบเลย
จะเอาอันนั้นเลย
พี่อันนั้นแหละแต่มันทำมันไม่ได้
บอเขียวมันออกเขียวอู้
นั่นแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าหมกเครื่องดิ
เดี๋ยวงูก็โผล่มาหรอก
<laughs>
หมกมุ่นมากเลย
ไหนนี่
เดิมๆครับ <laughs> ไอ้ใต้ปิโป้ว่าอะไรนะ
อันนี้เดิมจริง
เดิมโรงงาน
เดิมๆจากโรงงาน
เดิมโรงงาน อันนี้ก็มีแต่ง อุด EGR กันแล้ว
เมื่อก่อนยังไม่ได้แปลง
แปลงแล้ว
แปลงแล้ว
แปลงแล้วบอก
แปลงแล้ว
เอาแต่ก่อนแปลง
ก็ตอนที่ พาไป
โอเคอ่ะ
รับไปตอนนั้นก็ไปแปลงแล้ว
เอ๊ะไปรับไปไหน
เฮ้ยไปงาน meeting ไปงานรถแห่
เออ
ก็แปลงแล้วตอนนั้น
ที่มายัง
มันเป็น
ทำสีหมดเท่าไหร่
อะไรนะ
ทำสีหมดเท่าไหร่
หมด 18,000 อาอูนี่เขาก็รับทำสีอยู่เหมือนกันคือสเปคถ้าเหมือนรถมุกแบบนี้ไปทำ
อันนี้กี่เม็ด
มันจะอยู่ประมาณ 18,000
แปลง
ครับ แต่ถ้ามีผุมีบุบมันคิดเพิ่มมาอีกนิดหน่อยถ้าสเปคเหมือนรถสวยๆอยู่18,000แต่สีเขาก็มันไม่มีตัวสีมาให้เขาดูโดยตรงอ่ะเราเอาแต่รูปดูมันก็ดูยาก แต่ปกติตอนที่พี่เห็นเริ่มแรกอ่ะถามพี่เลิฟดูมันออกเขียวเขียวแก่จนตลกอ่ะว่าอ้วไอ้ตั้มอะไรแบบนี้วะ
ไอ้ล้อก็ล้อเดิม
แล้วเป็นล้อเดิมด้วยตูดสูงๆจนแม่บอกว่าเฮ้ยไอ้หยารถสีเขียวอะไรแบบนี้
เราดูต้องเอาหน้าลงอีกถ้าคนแข็งหน้าเช็ดหน้าไป
ไม่ค่อยใส่ยางเหมือนของ
อย่างนี้อ่ะ
บอลก่อน
อู้อย่างนี้อะไรอู้ลุ้นตัวเอง
ยางเหมือนของบอลอะ แต่ดีดีหน่อยตัวนี้มันมีที่ปรับไฟแต่ไม่เหมือนคันสีแดงคันสีแดงปรับไฟไม่ได้
จะมอง
คันนี้ปรับไฟได้ไหม
รวมกันอู้ ดูไม่ได้เลย
คันนี้ปรับไฟได้ไหม ฮะคันนี้มันเป็นรุ่นธรรมดาแต่เนาะ
มีเพลงมาเติม
เอาที่ปรับไฟ
เพลงข้างใน
ที่ปรับไฟไม่มี
หรือเปล่า
อ๋อก็เท่ากับว่ามันเป็นรุ่นธรรมดาแล้วเขาก็จะ
ตัวปรับไฟ
ทำโป่งทำอะไรเนาะ
ไฟตัวไหน
คือข้าง
ไฟสูงต่ำไงมันปรับอัตโนมัติ
เขาว่าปรับได้เขาบอกหนูอยู่มันมีสวิตช์ของมันแต่หนูไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ไม่ อ๋อ
อ้าว
ไม่แต่ถ้าเป็นเดิมๆมันจะเป็นเหมือนของพี่แบบนี้
ก็บอกว่ามันอยู่ฝั่งขวาฝั่งขวาไม่รู้อันไหนเดี๋ยวแกทักมาบอกอยู่
ไม่น่าจะเขาทำนะ
ก็ข้างในก็แปลงของหนูแปลง
นี่เดิมๆมันจะเป็นแบบนี้ปรับได้3ตำแหน่ง
อ๋อ แกบอกว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้
นั่นแหละ
นี่มันอยู่นี่
มีไหม มีบอก มีไหม
นี่
อ๋อนี่ครับมีโทษทีนะครับพอดี
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เรา
ลาก่อน
ลาก่อน
ขโมยเงินเขาอีก
โทษทีครับพอดีเรายังไม่เคยเห็นรุ่นนี้นะครับเราต้องศึกษาดูเรื่อยๆของน้องก็มีนะครับ
ก็ดูขากันนี่
นี่
ถ้านั่งตรงนั้นน่ะต้อง
นี่
มองไปข้างหน้าต้องมองขาลูกพี่อ่ะ
นะครับ
อ่านอ่าน
โอ้เราจะติรถของน้องไม่ได้เลยนะครับมีเครื่องเสียง
อ่าน อ่าน อ่านอ่าน อ่านอ่าน
<laughs> ใครเฮ้ยไม่ใช่เขามีตัวหนุนอยู่
ขนาดนุนยังไม่ถึง
<laughs> ไหนเป็นยังไงนะขับไป <laughs> อย่าทำบาปน้อง โยเก่ง นี่ ดูติดสติกเกอร์ก็รู้ครับมุกน้อยดัมซิ่งนะครับผม เนี่ยผมอยากได้มากเลย <laughs> ตัวนี้นะครับ 45,000 นะครับแต่ผมไม่ถามตัวนั้นนะครับเป็นงานของแท้จะอยู่ที่ 180,000 นะครับ
สรุปว่า
คุ้มเลย
นี่เป็นคุณต่อให้
เดี๋ยวน้องไปจอดตรงไหนเดี๋ยวไปแอบลักขโมย <laughs> ตั้มเอากุญแจมา เดี๋ยวจะพามุกไปถ่ายคลิปที่นั่นเองเอากุญแจมาถอดล้อนี้ไปใส่คันนี้
ได้
คงจะไม่รู้หรอกมั้งถ้าถอดใส่คันนี้
<laughs>
เดี๋ยวแล้วก็มีอะไร อย่างน้อยก็ไฟเลยเว้ย กระจกข้าง ติดนี่
เนี่ยแต่ก่อนผมไปเปลี่ยนผมใส่ตัวนี้แหละนะครับเป็นมอนซ่าตัวเดียวกันเลยเป็นลายก้นหอย แต่พอดี ไม่ชอบขับไปมันติดตรงนี้
จะไม่ตรง
มันไม่คุ้นตาเลยไปเปลี่ยนออก
แต่แล้วที่ต้องเครื่อง
เฮ้ยเปิดห้องเครื่องฝั่งนี้บ้าง
โหดเกิน
ยังไม่ได้เจอห้องเครื่องฝั่งนี้เลย
ตรงทับข้อ
นี่โดนเด็กอย่าแหกปาก
นี่ไอ้นั้น เห็นไหมไอ้ตัว ไอ้ที่เปิดปุ๊บมันเป็นโชคอะ
อะไรอะ
เป็นโชค
ตัง
ไหม
อ๋อตัง
ตัง
อ๋อตัง <laughs> อ๋อตัง
นั่นมันเป็นไอแบบ
อ๋อช่างเปลี่ยนเสร็จแล้ว
โช้คสั้นอ่ะ แกะ
ตั้มถือให้แป๊บนึง ไปจ่ายตังค์ช่างแป๊บนึง
นี่เมื่อก่อนจะเป็นสีนี้ค่ะ
เดี๋ยว เชียร์อันไปจ่าย
เดิมรถนะคะสีนี้
ตังค่าช้างก่อน
เดิมตอนที่ยังไม่ได้แปลง
โอ้ยยางเขา นี่
สวยเนอะ
รถซิ่งต้องยางคนละลายครับ
แล้วก็เปลี่ยนมาแปลงหน้าแปลงโป่งแล้วก็ทำสีน้ำเงิน
ยางสนาม
แล้วพอทำสีน้ำเงินเสร็จก็เปลี่ยนมาเป็นสีส้มนี้ ประวัติรถนี้ก็คือเขาบอกหมดค่ะ
นี่ดึง
ถามอะไรเจ้าของรถตอบได้หมดนะคะ
เอง
นี่
ซื้อใหม่ ไม่มีหมูก็อาจารย์
ทีเด็ด
ซื้อมานะคะไม่ใช่รถเบนซ์เป็นรถบ้าน
เที่ยวหนึ่ง นี่มันเก้าอี้เลยครับ
ไม่มียำขาย
อันนู้นเก้าอี้ตรงนี้
เขาขายรถไม่ได้ขายยำ
เออขายรถไม่ได้ขายยำไม่มียำขายได้
เอ้เห็นอยู่ตรงบ้านเลย
นี่ทีเด็ดอยู่คันเขียวครับผม
<laughs>
เมื่อก่อนอยากกินซอยจุครับไม่บอก
ตลาด
อยากกินซอยจุ
2,000
ไปชรัว
ไปแล้ว2,000
เนาะก็ขายให้2,000แต่ตอนเราซื้อ2,800 <laughs> เราซื้อแปดริ้ว2,800นี่เราไปซื้อมา2,000เดี๋ยวรอแม็กก่อนครับตัวนี้จะใส่ยางใหญ่ให้มันดูเต็มซุ้มล้อนะครับหน้ามันเชิดไปหน่อย มกต่อไปจะทำห้องเครื่องไหม ต่อไปจะทำห้องเครื่องไหม <laughs>
ไม่ค่ะใช้หนี้ก่อนช่วงนี้ หาตังค์ไม่ค่อยได้
เอาเริ่มแรกคิดว่าเขาเก็บสายไฟให้ อันนี้เป็นเดิมๆธรรมดานะครับก็
ยัง เขาว่าเขายังไม่เก็บให้เยอะเดี๋ยวว่าบอกว่าเครื่องเดิมก็ไม่เชื่ออีก
นั่นแหละ หมายถึงจะเป็นเครื่องเดิมไหมเนี่ยอะไรเก็บสายไฟไปมันก็ปกติธรรมดามันก็เป็นเครื่องเดิมเลยมาแต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะ รถอ่ะเครื่องข้างในมันเดิมอยู่แต่พวกภายนอกบางทีเขาก็มีไล่หัวฉีดไล่อะไรปกติของเขา
เขาก็บอกอยู่ว่าเขาไล่แต่คนอื่นเขาก็ว่าอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ก็ยังเถียงเขาอีกเด้
มันก็มีดัน นั่นแหละ มันก็คือเขาเรียกว่าไล่ข้างสไตล์ของการรถแต่งรถซิ่งนะครับ
คนเขาไม่เคยเล่นเขาก็ว่ามั้งเขาก็ว่าเยอะ
นะ ขนาดของผมก็ไม่เดิมเปลี่ยนโบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นั่นเลย นะครับ ก็คือรถแต่งซิ่งอ่ะอย่างน้อยมันก็ต้องมีไว้ดันนิดหน่อยนะครับมันไม่มีใครไว้ว่าจะไม่อยากดันหรอกนะครับเพราะมันต้องเจอแบบว่าเราขับไปปุ๊บเจอข้างหน้าทำควันดำใส่เราก็อยากสวนพอที่หลังเราก็อยากมีความเพิ่มความแรงพอได้นะครับ แต่สไตล์ รถใช้งานก็โอเคนะครับคันนี้ น้องออกมาเพื่อวิ่งถ่ายคลิปนะครับไม่ได้ออกมาไว้แต่งโชว์นะครับผม ก็มันเป็นกับการรถทำมาหากินของน้องนะครับดูก็รู้นะครับถ้ารถเขาไว้แต่งโชว์เขาไม่ออกเอามาเลอะแบบนี้หรอกนะครับ รถทำงาน แต่เสียอย่างเดียวครับรถนี้มีทิฏฐิอย่างหนึ่งครับผม ไม่มีเบาะเสริมให้น้อง <laughs> พอดีน้องตัวเล็ก
ไม่บอก
<laughs> อันนี้
หามาเอง
หยอกๆนะครับเริ่มแรกผมก็คิดว่า <laughs> ใครก็คิดว่ารถมันเป็นบังคับโดยรีโมทนะครับนึกว่าเจ๊ไก่เป็นคนขับอยู่ฝั่งซ้าย
ขี่ มาจากไฟแดงรถข้างๆก็เอ้ามาวิ่งมาเองมองไม่เห็นคนขับ
<laughs> อันนี้หยอกๆนะครับผมนี่ตัวหนุน เขามีตัวหนุนอ้าวเบาะไม่ธรรมดานะครับผม ถือว่าคุ้มครับคันนี้ ไม่แพงนะครับรถสภาพนี้ถึงจะเป็นรุ่นเก่าก็จริงนะครับ เราลองมาเทียบไล่อะไหล่ดูไป มันก็ตามที่ผมเดินหามานะ อู้บางที แล้วอย่างคันนี้ได้เกียร์ OS เนาะ มุกเนาะคันนี้ได้เกียร์ OS มาเลยใช่ไหม อะไร อะไร อันนี้รถแต่งมาจากไหนนี่
ช่างหลอด
ช่างเรา
เฮ้ยดูแต่ล้อกินขาด
<laughs> ล้อคดตกหลุม ครับ เดี๋ยวจะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็พามาชมคร่าวๆไปก่อนนะครับผม นี่สไตล์สเทลตัวเดียวกันนะครับ ของผมเหลือทำคาดข้างล่างเป็นสีดำนะครับ พอดีด่วนเกินนะครับ เร่งงานช่างก็เลยไม่ได้ทำนะครับผม
ใครไปหลัง
เดี๋ยวพาพี่เลิฟไปด้วยกันเลย เดี๋ยวต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ